แขกรับเชิญคนสำคัญของเราก็คือ น้องหนู
เป็นแขกรับเชิญที่ไม่พึงประสงค์ของเขาโอ๊ตเลยนะคะคุณผู้ชมคะ
โอ้ยน้องหนูครับ
โอ้
โอ้ย
ยแล้วนี่มันอยู่ในครัว บางทีมันวิ่งไปโดนอาหาร โดนขนม
โอ้ย
โดนของใช้ของเราคุณผู้ชมจะทำยังไงล่ะคะ
โอ้ย โอ้ย ผมเชิญมันเยอะไปหน่อยเขากระตือรือร้นมากอ่ะเดี๋ยววิธีการอ่านง่าย ๆ ครับ
นี่เลยคุณผู้ชมแค่เสียบปลั๊กนะคะ ตัวนี้เครื่อง Pesthunter ของเราสีขาวแบบนี้คุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมแค่นำไปเสียบปลั๊กซึ่งตรงนี้เรามีปลั๊กเตรียมไว้ให้อยู่นะคะอย่าอย่าเพิ่งเดินมานะหนูอ่ะโอเค เสร็จแล้วคุณผู้ชมค่ะ
กลัวก็กลัว
เสียบปลั๊กเข้าไปให้แน่นๆนะคะและเปิดสวิตช์ตรงนี้
ชอบตรงเนี้ยแหละ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบังบังไฟไว้ให้คนดูเห็นด้วยว่าไฟจะเปิดนะ
อ่ะอ่ะบังบังบัง ตรงนี้มันจะมีไฟสีแดง
โอเคเตรียมเปิดได้เลยจ้า เปิดเสร็จแล้วผมจะเปิดฉากกั้นนะ
หนึ่ง สองสามเห็นไหมคะ
เปิดแล้วเอาไฟเปิดเครื่องทำงานแล้วครับ
จะมีไฟสีแดงอยู่ตรงนี้นะคะ
หนูมันรู้สึกอะไรแล้วคุณผู้ชมผมเปิดอ่าแล้วครับเอาแล้วครับ
อ่ะเห็นไหมคุณผู้ชม มันเริ่มกระตุกแล้วนะคะคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะมันเริ่มกระตุก
คุณผู้ชมเปิดออกแล้ว ตอนนี้เนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันมีสัญญาณคลื่นต่างๆแล้วครับคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยเขาจะรู้แล้วที่เนี่ยผิดปกติในที่ของเขาเอาดูนะครับผมสักพักหนึ่งคลื่นที่หนึ่งนะคะผมบอกแล้วว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลในคลื่นแรก
ค่ะ
มันจะมีคลื่นต่อไป
อืม ใช
แล้วดูนะฮะคุณผู้ชมครับ
่
ได้ยินละไปและเอาละเอาละฉันรู้สึกแล้วฉันรู้แล้วแหละคุณผู้ชม ตอนนี้เห็นไปพร้อมกัน กล้องจะเห็นว่าเครื่องทำงานไปพร้อมกันคุณผู้ชมครับ ไปแล้ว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 
ค่ะ
ไปแล้วคุณผู้ชมครับ มันไล่ไปโดยซีโรราบเหมือนกับบ้านของคุณอยู่ฝั่งขโน้นเนี่ยมันออกไปจากบ้านของคุณหรือไปสิ่งแวดล้อมใหม่ ๆ แล้ว เท่านี้เองคุณผู้ชมครับผมเราก็ได้หนูออกจากบ้านเราแล้วโอ้โหดีใจสุดช็อก